โอโซนชอบอันนี้เหรอลูก
ใช่ ชอบมาก
มันตัวมันตัวใหญ่กว่าหนูอีกนะไอเนี่ย อ่ะมันตัวใหญ่กว่าหนูอีกนะ เดี๋ยวป้าปรับให้ก่อน อันนี้คือคือสกูตเตอร์ คืออะไรนะ
ตูเตอร์
สกูตเตอร์ใช่ไหม
นั่นแน่
อันแน่สกูตเตอร์ เดี๋ยวโซนลองเล่นให้เพื่อนเพื่อนดูนะ ว่าสกูตเตอร์ เล่นไม่ยากเลย
ติดไหน
มอเตอร์เป็นรูปอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ตอนนี้อ่ะป๊าป๊าเขาปรับหัวให้อยู่ บอกเพื่อนๆเลยว่าให้ดูหน่อย ให้ดูนะเดี๋ยวโอโซนเล่นให้ดูบอกเพื่อนๆอย่าง
ต้องไปโค้งก่อน นี่ไง
อ่ะได้แล้วเลยลองเล่นดูสิลูก โอ้เก่ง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 โอโซนเก่ง ดูดิ เออเป็นไงชอบไหม
รถตำหนิเยอะจริงนะ
เออ ชอบไหมเอ้าไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อันนี้อ่ะปีอันนี้
อ่ะ เชียร์ไหน
เออ
อ่าอันนี้ก็รถอีกคันนึงเอาไว้ไถ ชอบไหมลูก ชอบเลย นี่ปลา บอกเพื่อนเพื่อนนี่ปลาอะไร ปลาตัวใหญ่อะไรนะปลาอะไรนะ ปลาตัวใหญ่ เนี่ยดูสิสวัสดีครับปลาบอกสวัสดีครับผม
ไม่เอานะหน่อยนี่
โอ้ดูปลานี่แดงเลย
เออ
อ้าวเปลี่ยนคันอีกแล้ว
หันหน้าไป
เปลี่ยนคันอีกแล้ว
หันหน้าไป
<laughs> ไอ้คันอีกแล้ว ไหน ไหนลูก โอ้โหดูดิดูดิ เยี่ยมเลย
มันไม่เปิด
โอ้โห สนุกไหม <laughs> มองทางหรือเปล่าเนี่ย
หันหน้าหันหน้านี่เลยหันมีมี
เอาบอกเพื่อนว่ากด subscribe บอกเพื่อนว่าไงกดแชร์อะไรนะ
กดแชร์กด
กดอะไร <laughs> เอาไปเอาไปเสียศูนย์เอาไปกดอะไรนะ
อ่าใช่ไหม กดแชร์กดไลค์
กดไลค์
กด
กด
สับปะรดหนึ่งลูกครับ
<laughs>